มนุษย์คือสัตว์สังคม โดยพื้นฐานของมนุษย์แล้วมักมุ่งเน้นแสวงหาปัจจัยสี่เพื่อการดำรงชีวิต การแสวงหาปัจจัยสี่ของมนุษย์บ่อยครั้งต้องมีปฏิสัมพันธ์ด้านอารมณ์ทั้งด้านบวกและด้านลบกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง บางครั้งทำให้ตัวชี้วัดทางด้านความสุขทั้งกายและใจลดลง ส่งผลเสียแก่ตนเองและองค์กร กรมประชาสัมพันธ์คือหน่วยงานหลักด้านการประชาสัมพันธ์จึงได้มีนโยบายขับเคลื่อนการสร้างสุขในองค์กร หรือการสร้างสุขภาวะทั้งแปดประการด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
กรมประชาสัมพันธ์เองเนี่ยก็ได้เห็นความสำคัญในเรื่องนี้และพยายามที่จะขับเคลื่อนการสร้างสุขในองค์กรนะคะ ก็ได้จัดโครงการเสริมสร้างสุขภาวะ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นนะคะ โดยมีเป้าหมายหลักก็เพื่อที่จะให้ บุคลากรในกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ในการทำงาน
เพื่อเป็นการขยายผลและขับเคลื่อนการสร้างสุขภายในองค์กรไปสู่ข้าราชการและบุคลากรของกรมประชาสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็วและเป็นรูปธรรม การอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรนักสร้างสุของค์กรตัวคูณ กรมประชาสัมพันธ์ หรือ นสอตัวคูณ คืออีกกิจกรรมหนึ่งในการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าว
ทางกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยมอบให้ทุกหน่วยงานในสังกัดของกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยจะต้องมีนักสร้างสุขขององค์กร
สร้างนักสร้างสุของค์กรหรือเราเรียกว่านสอตัวคูณของกรมประชาสัมพันธ์ขึ้น
นักสร้างสุขขององค์กรเนี่ยจะต้องมาจัดทำแผนเพื่อที่จะกำหนดกิจกรรม
โดยได้คัดตัวแทน บุคลากรทั่วทั้งประเทศทั้งในพื้นที่ของสำนักประชาสัมพันธ์เขต หนึ่งถึงแปด สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดภาค หนึ่งถึงภาค แปด
เพื่อที่จะให้ข้าราชการรวมถึงพนักงานลูกจ้างในสังกัดเนี่ยได้มีบรรยากาศของการที่จะมาสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับตนเอง อันจะมีผลต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต และจะส่งผลต่อในเรื่องของการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
สำนักประชาสัมพันธ์เขต เจ็ด สำนักประชาสัมพันธ์เขต แปด และผู้แทนสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดภาค เจ็ด และภาค แปด ได้คิดเครื่องมือสร้างสุขในชีวิตของคนทำงาน เพื่อมากำหนดกิจกรรมเสนอต่อคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตการทำงาน เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการทำงาน ซึ่งก่อนการกำหนดกิจกรรมได้มีการสำรวจกลุ่มตัวอย่างจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตัวอย่าง สรุปความต้องการของบุคลากร
กิจกรรมต่างๆเนี่ยไม่ได้ว่าคณะทำงานนี้หรือว่านสอตัวคุมทุกท่านที่ผ่านเนี่ย จะเป็นคนกำหนด มันจะต้องมีการสำรวจก่อนว่าความต้องการของบุคลากรในหน่วยงานในพื้นที่ของรับผิดชอบของเราเนี่ย ต้องการอะไร ต้องการทำอะไร ต้องการความสุขประเภทไหน มันมีถึงแปด แปดตัว แปด ประการนะคะ แต่สิ่งสำคัญนั้น แปด ประการหรือ Happy Eight เนี่ยมันต้องยึดในหลักของหลัก หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วย
จากผลการสำรวจตัวอย่างดังกล่าวทำให้คณะทำงานนสอตัวคูณสามารถกำหนดโครงการภายใต้ชื่อโครงการแบ่งปันความสุข โดยกำหนดให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่จำนวน สี่ร้อยเก้าสิบห้า คนมีส่วนร่วมในการสร้างสุขในองค์กรตามกรอบเครื่องมือในการสร้างสุขในชีวิตของคนทำงานจำนวน แปด กิจกรรมประกอบด้วย ออกกำลังกายประจำสัปดาห์ ตรวจสุขภาพประจำปี ขยับกายคลายเส้น ทำแปลงผักสวนครัวและแปลงดอกไม้ สวดมนต์ก่อนการประชุม หิ้วปิ่นโตเข้าวัดตักบาตรเป็นนิจ เย้าเยือนเพื่อนพ้องน้องพี่ และฝึกอาชีพเสริม
ประชาสัมพันธ์เขตเจ็ด สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดผู้แทนภาคเจ็ด สำนักประชาสัมพันธ์เขตแปด และสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดผู้แทนภาคแปดเนี่ยเราเป็นกลุ่มเดียวกัน
เป็นการรวมพลังความสามัคคีของคณะหมู่ข้าราชการในสำนักประชาสัมพันธ์เขตแปด
ที่เรากำหนดนั้นมีกิจกรรมทั้งหมด แปด กิจกรรม กิจกรรมแรกนั้นก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการออกกำลังกายประจำสัปดาห์ แล้วก็กิจกรรมที่สองก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปี กิจกรรมที่สามก็เป็นเรื่องของการขยับกายคลายเส้น กิจกรรมที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของการทำแปลงผักสวนครัวหรือว่าแปลงดอกไม้ กิจกรรมที่ห้าก็จะเป็นในเรื่องของการสวดมนต์ก่อนการประชุม กิจกรรมที่หกก็จะเป็นเรื่องของการตักบาตรนะคะ ตักบาตรหิ้วปิ่นโตเข้าวัด ตักบาตรเป็นนิจนะคะ กิจกรรมที่เจ็ดก็จะเป็นเรื่องของการเย้าเยือนพี่น้อง และกิจกรรมที่แปดก็เป็นกิจกรรมในเรื่องของการฝึกอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ลด ค่าใช้จ่ายนะคะ
ภายหลังจากการกำหนดกิจกรรมแล้วได้ส่งผ่านแผนงานโครงการสู่การปฏิบัติตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาส่งผลสัมฤทธิ์ต่อบุคลากรและองค์กรอย่างเป็นรูปธรรม
นี่ถือว่าเป็น เป็นเรื่องที่สร้างสามารถสร้างความสามัคคีได้อย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ
ในส่วนตรงนี้นะคะ พวกเราก็ชอบกิจกรรมแบบนี้กันมากๆ บางคนก็มีการเสนอความคิดเห็นกิจกรรมอื่นๆขึ้นมาด้วยค่ะ
ทุกอย่างต้องทำได้ถ้าเรามีความพยายามและเราก็รู้จักช่วยเหลือกันและสามัคคีกันนั่นเองครับ
ซึ่งก็เป็นการสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะนะคะ ต่อยอดกิจกรรมให้ดียิ่งขึ้นนะคะ
สนุกสนานมีความสุขทุกครั้งนะครับที่ได้ร่วมกิจกรรม
ควรจะมีต่อไปและควรจะทำต่อเนื่องครับ
ก็ถือว่าดีนะคะ โอเค ตรงเนี้ยแบบว่าเขามาสอนให้เราประหยัดประหยัดค่าใช้จ่าย
แต่ก็เป็นอะไรที่ช่วยเสริมสร้างพลังในการทำงานได้ดี
องค์กรมีความสุขมากยิ่งขึ้น ความเป็นพี่เป็นน้องกลับมามากยิ่ง ความสนุก ความเฮฮา ความเป็นพี่เป็นน้องมีมากขึ้น หรือแม้แต่การทำสวนครัว เราผักปลูกผัก เราไม่เคยที่จะมาจับจอบ ไม่เคยที่จะมาลดน้ำ ไม่เคยที่จะได้พูดคุยกันในเวลางาน แต่พอเรามาร่วมกิจกรรมอย่างเงี้ย เราสามารถพูดคุยสนุกสนาน สร้างความสามัคคีได้ค่ะ